สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับ ก็มาเจอกันในบทที่หนึ่งร้อยหกนะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วโจหยวนของเราก็เหมือนเป็นเด็กเส้นได้ขึ้นเป็นศิษย์ชั้นหนึ่งก็ทำให้คนไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยครับ แล้วก็กำลัง จะ อ่า เหมือนกับว่าไปอยู่ตรงที่พักนะ แล้วก็ เยาๆขออยู่ด้วย เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ เอ ไอ เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่หนึ่งร้อยหก รวมกลุ่ม บริเวณนอกภูเขา เฉินหยวนนั่งอยู่บนเก้าอี้จิบชาอย่างใจเย็น ตรงหน้าเขามีชายหนุ่มในชุดสีเงินยืนอยู่พร้อมท่าทางเคารพ ใบหน้าของเขาอาจดูธรรมดาแต่ดวงตาของเขาดูคดโกง อาจารย์เฉิน ท่านเป็นคนตกลงว่าท่านจะให้โควต้าลูกศิษย์ชั้นหนึ่งกับข้า ชายหนุ่มในชุดสีน้ำเงินพูดด้วยใบหน้าเจ็บปวด เฉินหยวนโบกมือและตอบว่า ข้าก็ไม่คาดคิดเหมือนกันว่าทุกอย่างจะออกมาแบบนี้ เฉินหยวนกล่าวอย่างเฉยเมย เฮ้อ หานซาน ครั้งนี้ข้าเป็นคนผิด เดี๋ยวข้าจะคืนทุกอย่างให้เจ้า ชายหนุ่มในชุดสีน้ำเงินชื่อหานซารีบเอ่ย ข้าจะเอาของที่ให้กับอาจารย์เฉินคืนได้ยังไงกัน เฉินหยวนพยักหน้าด้วยความชื่นชม เขาเคาะโต๊ะเบาๆและกล่าวว่า แม้ว่าโจหยวนจะกลายเป็นศิษย์ชั้นหนึ่ง แต่ก็ไม่ใช่ว่าเจ้าจะไม่มีโอกาส ตามกฎแล้วมีการแข่งขันระหว่างศิษย์ใหม่ ปัจจุบันเจ้าอยู่ในระดับสภาวะเบิกเนตรชั้นที่สอง ขณะที่โจหยวนมีพลังครึ่งก้าวเข้าสู่สภาวะเบิกเนตรเท่านั้น เจ้าเพียงแค่ต้องหาโอกาสในการไปท้าทายเขา เมื่อเจ้าประสบความสำเร็จ เจ้าก็จะเข้ามาแทนที่เขาในฐานะศิษย์ชั้นหนึ่งได้ พรุ่งนี้จะเป็นวันดี เด็กคนนั้นคงได้พักผ่อนในบ้านหลังเล็กจนเต็มอิ่มไปแล้ว ดังนั้นเขาคงจะไม่ได้รู้สึกเศร้าโศกอะไรมากนักแม้ว่าจะโดนไล่ให้กลับไปที่ที่เขาควรอยู่ก็ตาม อาจารย์เฉินหมายความว่า เฉินหยวนเหลือบมองและพูดว่า ถ้าเจ้าเอาชนะเขาต่อหน้าทุกคน ข้าจะยึดสถานะศิษย์ชั้นหนึ่งของเขา และโอนมันให้กับเจ้า หานซานดีใจ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำอาจารย์เฉิน ในความคิดของเขา โจหยวนจะไม่เป็นปัญหาใดๆ ตราบใดที่เขาได้รับอนุญาตจากเฉินหยวน สำหรับหานซาน การจัดการกับผู้ที่มีระดับพลังเช่นนั้นช่างง่ายดายยิ่งนัก เฉินหยวนยิ้มกว้างขณะโบกมือ เมื่อเห็นเช่นนี้หานซานจึงได้เดินออกไป เฉินหยวนเล่นกับถ้วยชาในมือขณะที่เขามองดูหานซานที่จากไป เขาหัวเราะเบาๆ โจหยวนนะโจหยวน เจ้าช่างไม่มีไหวพริบเอาเสียเลย ข้ารอเจ้ามาครึ่งวันแล้ว ถ้าเจ้าเต็มใจมาเสนอมอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับข้าบ้าง ข้าคงช่วยได้นิดหน่อย แต่ตอนนี้ช่างน่าเสียดาย แม้ว่าการที่ข้าไม่สามารถจัดการเจ้าได้โดยตรง แต่หากเจ้าถูกกำจัดตามกฎ แม้แต่ผู้อาวุโสทั้งสองที่อยู่เหนือข้าก็พูดอะไรไม่ได้ ในภูเขาภายนอก นอกจากตัวเขาเองในฐานะผู้ดำเนินการแล้ว ยังมีผู้อาวุโสภูเขาภายนอกอีกสองคน อย่างไรก็ตาม ผู้อาวุโสทั้งสองนี้มักจะไม่ใส่ใจในเรื่องดังกล่าว ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าเฉินหยวนเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในภูเขาภายนอก ราตรีค่อยๆมาเยือนและปกคลุมป่าบนภูเขา ตรงกันข้าม ภูเขาด้านนอกกลับพลุ้งพล่านมากขึ้น หลังจากการประกาศแบ่งระดับชั้นศิษย์ในวันนี้ คลื่นใต้น้ำซ่อนอยู่ก็ไหลบ่าเข้ามาอย่างรุนแรงระหว่างศิษย์ใหม่ ที่ใดก็ตามที่มีผู้คนย่อมมีการขัดแย้ง แม้แต่ในนิกายชางซวนก็ไม่มีข้อยกเว้น สาวกใหม่ส่วนใหญ่เพิ่งลงจากเรือมา สาวกที่ฉลาดหลักแหลมหลายคนก็เริ่มเรียกเพื่อนเข้ามารวมกันเป็นกลุ่ม คนหมู่มากย่อมมีข้อได้เปรียบอย่างชัดเจน การมีอยู่ของสาวกชั้นหนึ่งได้กลายเป็นแกนหลักของกลุ่มต่างๆหลายกลุ่ม และทำให้สถานะของพวกเขาเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ดังนั้นบ้านหลังเล็กๆที่ส่องสว่างบนภูเขาจึงกลายเป็นจุดศูนย์กลางของลานกิจกรรมต่างๆ ในบ้านหลังเล็กหลังหนึ่ง มีคนหลายสิบคนมารวมตัวกัน ทำให้บรรยากาศนั้นคึกคักมาก หลัวซงก็รวมตัวอยู่ในนั้นด้วย บุคคลสองคนที่อยู่ตรงกลางเหมือนพระจันทร์ที่รายล้อมไปด้วยดวงดาว ท่าทางเฉยเมยของพวกเขาที่แสดงออกอย่างสงบ ในขณะที่ได้รับความเคารพจากฝูงชนรอบข้าง ทั้งสองคนนี้เป็นสาวกชั้นหนึ่งอย่างเห็นได้ชัด คนหนึ่งชื่อเว่ยอู่ ในขณะที่อีกคนชื่อซูอ้าว หลัวซงยิ้มอย่างสงสัย เออ พวกเราทุกคนจะติดตามพี่เว่ยและพี่ซูในอนาคต คนอื่นๆพยักหน้า เว่ยอู่และซูอ้าวมั่นใจว่าเขาจะเข้าสู่ยอดเขาทั้งเจ็ดได้ และมีอนาคตที่สดใสรออยู่ข้างหน้า เว่ยอู่หัวเราะเบาๆ พวกเราทุกคนจากทวีปอื่นไม่สามารถเทียบได้กับอัจฉริยะทั่วไปของเจิ้นโจว ดังนั้นพวกเราจึงต้องดูแลซึ่งกันและกันเป็นพิเศษ หนึ่งในกลุ่มพูดอย่างโกรธๆว่า คนจากทวีปเจิ้งโจวนั้นเย่อหยิ่งซะจริง ก่อนหน้านี้ข้าพยายามเชิญศิษย์ชั้นสองในนามของพี่เว่ย แต่ศิษย์คนนั้นกลับไม่แม้แต่จะชายตามองด้วยซ้ำ เมื่อได้ยินดังนี้ สีหน้าเว่ยอือก็มืดมนลง แต่เขาก็ยังคงโบกมือ พวกเราแค่ต้องทำให้ดีที่สุดเท่านั้น เนื่องจากเราอัจฉริยะแห่งเจิ้นโจวนั้นหยิ่งผยองมาก เราไม่จำเป็นต้องเป็นมิตรกับพวกที่ไม่เห็นค่าเราหรอก ซูอ้าวพยักหน้าเห็นด้วย ดูเหมือนว่าจะมีศิษย์ชั้นหนึ่งอีกสองคนจากทวีปช้างหมาง เราจะไปลากพวกเขามาด้วยหรือไม่ มีคนเสนอ ลั่วสงหัวร้อยเยาะ เจ้าหมายถึงไอ้คนใช้เส้นเข้ามานั่นนะเหรอ เว่ยอูส่ายหัว อย่าไปยุ่งกับคนของช้างหมางเลย ข้าได้ยินมาก่อนหน้านี้ว่าหานซานกำลังจะเคลื่อนไหวต่อต้านโจหยวน แม้ว่าหานซานจะเป็นศิษย์ระดับสอง แต่เขาก็เป็นอัจฉริยะท้องถิ่นของเจิ้นโจคนหนึ่ง ที่มีมิตรน่าเกรงขามหลายคน พรุ่งนี้โจหยวนจะต้องกลับไปที่ที่เขาควรอยู่ ดวงตาลั่วทรงเป็นประกายเมื่อได้ยินสิ่งนี้ ไม่นานจากนั้นเขาก็หัวเราะเบาๆและพูดว่า ช่างเป็นคนโชคร้ายซะจริง เขาสามารถเพลิดเพลินกับสถานะศิษย์ชั้นหนึ่งได้เพียงวันเดียวเท่านั้น ก่อนที่จะตกลงสู่จุดต่ำสุดอีกครั้งเหรอ คนอื่นๆก็หัวเราะกันไม่หยุด ก่อนที่จะไม่พูดเรื่องนี้กันอีก พวกเขาเชื่ออย่างชัดเจนแล้วว่าโจหยวนจะเป็นผู้แพ้ เมื่อวันพรุ่งนี้มาถึง โจหยวนจะกลายเป็นศิษย์ชั้นหนึ่งที่สั้นที่สุดในประวัติศาสตร์ ในวันถัดมา เมื่อแสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องผ่านเมฆและสาดส่องไปยังป่าบนภูเขา ภูเขาด้านนอกก็กลายเป็นแหล่งรวมผู้คนในทันที โจหยวนผลักประตูเปิดและเดินออกจากบ้านหลังเล็กพร้อมกับเยาเยาทันทีที่พวกเขาออกมา พวกเขาเห็นกลุ่มคนรีบวิ่งเข้ามาหา นั่นคือเซินหวานจินและคนอื่นๆ เมื่อเซินหวานจินและพรรคพวกเงยหน้าขึ้น เห็นโจหยวนและเยาเยาออกมาพร้อมกัน ปากของพวกเขาก็อ้าออกก่อนจะมองด้วยความชื่นชม ผู้ชายคนไหนก็เข้าใจในการจ้องมองเช่นนี้ ชัดเจนว่าพวกเขาไม่เคยจินตนาการมาก่อนเลยว่าเยาเยาที่ปกติจะห่างเหินแต่กลับเย็นชา และภาคภูมิใจเหมือนดังเทพธิดา จะถูกโจหยวนปราบปรามลงได้ มุมปากของโจหยวนกระตุก เขาได้เหลือบมองเยาเยาใบหน้าที่สวยงามของเยาเยายังดูสงบกับตัวเขาเองด้วยซ้ำแทบไม่มีความปรารถนาที่อธิบายสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงถอนหายใจโดยไม่สนใจที่จะพูดอะไรมากนักเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นเดียวกัน มีอะไรเหรอ เขาหันไปมองฝูงชนที่เป็นกังวล จากนั้นเซินหวานจินจึงนึกขึ้นได้ว่ามีเรื่องสำคัญที่ต้องรายงาน เหงื่อหยดลงมาบนใบหน้าอ้วนๆของเขา ขณะที่เขาพูดอย่างวิตกกังวล ไม่ดีเลยน้องชายหยวน ข้าได้ยินมาว่าวันนี้มีคนจะแย่งตำแหน่งศิษย์ชั้นหนึ่งจากเจ้า ในที่สุดก็มาถึงเหรอ ท่าทีโจหยวนไม่เปลี่ยนแปลงเมื่อได้ยินเช่นนี้ เขาตระหนักดีว่าสถานการณ์เช่นนี้จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แล้วเจ้ารู้ไหมว่าเป็นใคร เซินหวานจินตอบในทันที เขาชื่อว่าหานซาน เป็นศิษย์ชั้นสองจากทวีปเจิ้นโจ พลังสภาวะเบิกเนตรชั้นสอง ดวงตาโจหยวนหลีลงเล็กน้อย ขณะที่เขาพยักหน้า แสงสีแดงวาบออกจากภูเขาในระยะไกล นั่นก็คือกู้หงอี้ ที่นางเห็นสถานการณ์นี้เกิดขึ้น ดวงตาอันสดใสของนางจึงจ้องมองไปที่โจหยวนอย่างรวดเร็ว ราวกับว่านางกำลังเยาะเย้ย โจหยวนไม่ได้สนใจสายตาต่างๆที่จ้องมองมาที่เขา เพียงแค่พยักหน้าให้เซินหวานจินขณะที่เขาเริ่มเดินไปข้างหน้า ไม่เป็นไรหรอก พวกเราไปที่ภูเขาหยวนกันเถอะ ภูเขาสูงตระหง่าน ตั้งตระหง่านท่ามกลางภูเขาจำนวนมากในภูเขาภายนอก สามารถมองทะลุเมฆได้อย่างทะลุปรุโปร่ง มีภูเขาลูกหนึ่งโดดเด่นที่สุดในบรรดาภูเขาทั้งหมด ไม่เพียงแต่ภูเขาที่ยิ่งใหญ่และสง่างามเท่านั้น แต่ปลายของภูเขายังเป็นภูเขาไฟอีกด้วย ในขณะที่อัครายนจำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏอยู่ ค่ายกลอัครายนนี้ถูกแกะสลักไว้ทุกตารางนิ้วของภูเขา พลังหยวนที่อยู่โดยรอบถูกดึงดูดอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ไหลบ่าเข้าสู่ภูเขาขนาดยักษ์ มันเป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจมาก เมื่อกลุ่มโจหยวนมาถึง สีหน้าตกใจปรากฏออกมาเพื่อพวกเขาดูภูเขาขนาดยักษ์นี้ โจหยวนอดไม่ได้จะชื่นชม ด้วยสัมผัสทางจิตวิญญาณของเขา เขาสามารถสัมผัสได้ว่าอัครายนในภูเขาขนาดยักษ์ล้วนแต่เป็นระดับสูง ค่ายกลอัครายนนั้นไม่ใช่ผลงานของคนธรรมดาอย่างแน่นอน เห็นได้ชัดว่านิกายชางซวนมีการฝึกจิตวิญญาณอันทรงพลัง เป็นวิธีการที่ชาญฉลาดมาก ความตื่นตะลึงที่หาได้ยากปรากฏบนใบหน้างดงามของเยาเยาขณะที่นางกล่าวว่า น่าจะมีค่ายกลอักขระหยวนมากกว่า ยี่สิบ แห่งในภูเขายักษ์แห่งนี้ แต่ละแห่งเชื่อมโยงกัน มันแทบจะสมบูรณ์แบบเลย การที่จะบรรลุผลสำเร็จเช่นนี้ การฝึกฝนจิตวิญญาณจะต้องอยู่ในสภาวะแก่นแท้สมบูรณ์เป็นอย่างน้อย โจหยวนเม้มริมฝีปาก จิตวิญญาณในระดับนั้นกำลังจะเข้าใกล้จุดสูงสุดแล้ว ดูเหมือนว่านี่คือภูเขาหยวน สายตาโจหยวนกวาดมองไปรอบๆ มองเห็นเส้นพลังหยวนที่ไหลลงมาไม่หยุดหย่อนสู่สถานที่นั้น และสุดท้ายก็ไหลลงเข้าภูเขาขนาดยักษ์ มีสาวกใหม่จำนวนมากอยู่ที่นี่ ในขณะนี้โจหยวนและพวกกำลังลอยอยู่กลางอากาศด้วยพลังหยวน เมื่อเหล่าศิษย์ใหม่ที่เดินทางมาจากทุกสารทิศเห็น พวกเขาก็มองด้วยรอยยิ้มเยาะ ไอสารเลวพวกเนี้ยกำลังรอเห็นเจ้าถูกทำให้ขายหน้าอยู่ เซินหวานจินด่าและสาปแช่ง อัจฉริยะชางหมางคนอื่นๆก็เต็มไปด้วยความรู้สึกขุ่นเคืองเช่นเดียวกัน ความสัมพันธ์ของพวกเขากับโจหยวนนั้น โดยพื้นฐานแล้วเมื่อโจหยวนได้รับความรุ่งโรจน์ พวกเขาก็จะได้รับความรุ่งโรจน์ไปด้วย เมื่อโจหยวนถูกทำให้ขายหน้า พวกเขาก็จะถูกทำให้ขายหน้าเช่นเดียวกัน หากสถานะศิษย์ชั้นหนึ่งของโจหยวนถูกหานซานยึดครองในวันนี้ พวกเขาก็จะถูกพาดพิงและถูกคนอื่นๆดูถูกไปด้วย โจหยวนหัวเราะเบาๆ ไม่ได้โกรธเคืองกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นเรื่องปกติมาก เขาเป็นเพียงผู้ที่มีพลังครึ่งก้าวเข้าสู่สภาวะเบิกเนตร แต่เขากลับสามารถครอบครองตำแหน่งศิษย์ชั้นหนึ่งได้สำเร็จ เขาไม่มีทางใช้คำกล่าวเพื่อขจัดความสงสัยของทุกคนได้ ดังนั้นโจหยวนจะต้องใช้วิธีที่ตรงไปตรงมาที่สุด ไปกันเถอะ เราควรไปดูว่าภูเขาหยวนนี้น่าทึ่งขนาดไหนกัน โจหยวนกล่าวขณะที่พลังหยวนใต้เท้าเขาและเยาๆลอยขึ้นจากอากาศ และลงบนภูเขาหยวนอันกว้างใหญ่ ภูเขาหยวนเป็นภูเขาที่สง่างามอย่างหาที่ใดเปรียบไม่ได้ เมื่อพวกเขาไปถึงกลางภูเขา โจหยวนและคนอื่นๆก็พบแท่นฝึกมากมายที่มีความกว้างหลายสิบฟุตติดตั้งอยู่บนภูเขา ซึ่งทอดยาว หากดูคร่าวๆ ก็จะเห็นว่ามีมากกว่า หนึ่งหมื่น แท่ง ทำให้เป็นภาพที่งดงามอย่างยิ่ง แท่นฝึกปลดปล่อยพลังหยวนอันเข้มข้นออกมา มีเครื่องหมายบนแท่นฝึกทุกแห่งที่สอดคล้องกับเหรียญสถานะศิษย์ของตน ดังนั้นไม่มีใครสามารถครอบครองแท่นมั่วๆได้ ในที่นั้นก็ได้ยินเสียงหลายคนตะโกนว่า ศิษย์ชั้นหนึ่งขึ้นไปที่ยอดเขาได้ ศิษย์ชั้นสองขึ้นถึงกลางเขา ศิษย์ชั้นสามได้ที่เชิงเขาเท่านั้น เป็นที่ชัดเจนว่าพลังหยวนที่จุดสูงสุดนั้นเข้มข้นที่สุด ดังนั้นจึงมีแต่เพียงแค่ศิษย์ชั้นหนึ่งเท่านั้นที่มีสิทธิ์ได้รับตำแหน่งที่ดีที่สุด ในขณะที่ศิษย์ชั้นสองและสามได้รับการปฏิบัติลดหลั่นกันมา เมื่อได้ยินเช่นนี้ โจหยวนและเยาเยาก็แยกทางกับเซินวานจินและคนอื่นๆ จากนั้นก็มุ่งหน้าสู่ยอดเขาภายใต้สายตาจ้องมองที่อิจฉาของคนหลายคน เมื่อพวกเขาเข้าใกล้ยอดเขา พวกเขาเห็นแท่นฝึกมากมายซึ่งกว้างกว่าแท่นด้านล่างเสียอีก ยิ่งไปกว่านั้น อักขระหยวนอันเลือนลางปรากฏขึ้นให้เห็นบนแท่นหินที่ใช้ประกอบแท่นเหล่านี้ด้วย โจหยวนเดินตามเครื่องหมายบนตราของเขาลงสู่แท่นฝึก ซึ่งเขาพบที่นั่งเป็นเสื่ออยู่ตรงกลาง เสื่อพื้นนี้เปล่งแสงสีทองอ่อนๆ และดูเหมือนว่าจะทอขึ้นจากด้ายทองคำจำนวนนับไม่ถ้วน พลังหยวนแผ่กระจายออกมาจากเสื่อผืนนี้อย่างแผ่วเบา แสดงให้เห็นว่าเสื่อผืนนี้เป็นสมบัติหยวนประเภทสนับสนุนการฝึกฝน เมื่อโจหยวนนั่งลงบนเสื่อ เขารู้สึกทันทีว่ามีออร่าเย็นๆไหลเข้าสู่ร่างกายทำให้เขารู้สึกสดชื่น สิ่งนี้ทำให้เขาแอบชื่นชมในทันที การฝึกฝนที่นิกายชางซวนยากที่จะละทิ้งได้เมื่อได้ริมรองแล้ว เพื่อยึดทรัพยากรฝึกฝนเหล่านี้ไว้ และป้องกันไม่ให้ผู้อื่นเอาไป พวกเขาจำเป็นจะต้องก้าวไปข้างหน้าและเหนือกว่าผู้คนรอบข้างอยู่เสมอ โจหยวนถอนหายใจ ก่อนที่สายตาของเขาจะหันกลับไปทางด้านหน้า เขาซึ่งเป็นจุดที่วัตถุสำคัญที่สุดพุกถุย โจหยวนถอนหายใจ ก่อนที่สายตาของเขาจะหันไปมองทางด้านหน้า ซึ่งเป็นจุดที่มีวัตถุสำคัญที่สุดในภูเขาตั้งอยู่ ดอกไม้หยวนแห่งสวรรค์ ดอกไม้สีทองตรงหน้าเขาสูงประมาณสิบฟุต ในขณะที่กลีบดอกขนาดใหญ่เท่าอ่างล้างหน้างอกออกมาจากดอกไม้ เหมือนดอกทานตะวัน แม้ว่ามันจะเป็นดอกไม้ แต่โจหยวนรู้สึกได้ว่ามันกำลังหายใจเบาๆ ขณะที่มันหายใจ พลังหยวนที่อยู่โดยรอบก็ไหลเข้าไป ทำให้กลีบดอกของมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆจนแวววาว นี่คือดอกไม้หยวนแห่งสวรรค์เหรอ โจหยวนรู้สึกทึ่ง มีการกล่าวกันว่า ดอกไม้หยวนแห่งสวรรค์เป็นสมบัติหายากและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ดอกไม้นี้สามารถดูดซับพลังหยวนได้อย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดละอองเกสรที่มีพลังอัศจรรย์ในการควบคุมพลังหยวน นี่คือสิ่งที่ทำให้ดอกไม้นี้มีราคาแพงมาก นิกายชางซวนมีวิธีปลูกดอกไม้หยวนแห่งสวรรค์เหล่านี้ ดังนั้นพวกเขาจึงเป็นเจ้าของดอกไม้เหล่านี้เป็นจำนวนมาก การใช้ดอกไม้หยวนแห่งสวรรค์ในการฝึกฝน ไม่น่าเชื่อเลย นิกายชางซวนจะคิดแบบนี้ได้ ขณะที่โจหยวนยังคงถอนหายใจ ก็มีศิษย์จำนวนมากขึ้นเรื่อยๆมาถึงภูเขาหยวน ในที่สุดพวกเขาก็ได้พบแท่นฝึก และเริ่มสังเกตดอกไม้หยวนแห่งสวรรค์ด้วยความตื่นเต้น ในไม่ช้า พวกเขาก็ได้เงยหน้าขึ้นอย่างเงียบๆ มองไปยังจุดหนึ่งใกล้ยอดเขาที่โจหยวนอยู่ ขวับ ลำแสงพุ่งลงมาจากท้องฟ้า หยุดนิ่งเหนือยอดเขา พลังหยวนกลายเป็นก้อนเมฆขณะที่เฉินหยวนนั่งอยู่บนก้อนเมฆ มองลงมาจากทางด้านบนไปยังเหล่าลูกศิษย์จำนวนมาก สายตาของเขาเหมือนจะหยุดลงเล็กน้อยเมื่อมองผ่านโจหยวนไป ก่อนเสียงทุ้มดังจะดังขึ้น เนื่องจากทุกคนอยู่ที่นี่แล้ว เราจะเตรียมเปิดใช้งานภูเขาหยวน และเริ่มการฝึกซ้อม กรุณารอสักครู่ครับอาจารย์เฉิน ข้ามีเรื่องจะกล่าว อย่างไรก็ตามก็ได้มีเสียงแหลมดังขึ้น ตามมาจากที่เฉินหยวนกล่าว ทุกคนต่างจ้องมองไปที่ภูเขา และได้เห็นชายหนุ่มคนหนึ่งยืนขึ้น ดวงตาที่ดุร้ายของเขาคล้ายกับดวงตาของหมาป่า หานซานเหรอนั่น อย่างที่คาดไว้เลย เขากำลังตามล่าโจหยวน ภาพของชายหนุ่มผู้นี้ทำให้เกิดเสียงกระซิบกระซาบมากมายดังขึ้น สีหน้าโจหยวนไม่มีเปลี่ยนแปลง เฉินหยวนเหลือบมองหานซานและถามช้าๆ มีอะไร ความดูถูกเหยียดหยามปรากฏในมุมปากของหานซาน ขณะที่เขาจ้องมองไปที่โจหยวน เขากำหมัดเข้าด้วยกันและกล่าวว่า ข้าอยากท้าทายพี่ชายโจหยวน เพราะข้ารู้สึกว่าเขาไม่คู่ควรกับการเป็นศิษย์ชั้นหนึ่ง ตามกฎของนิกายชางซวน ศิษย์จะต้องเคารพซึ่งกันและกันตามยศศักดิ์ โดยไม่ได้คำนึงถึงอายุ โจหยวนเป็นศิษย์ชั้นหนึ่งในปัจจุบัน ดังนั้นหานซานจึงต้องเรียกเขาว่าพี่ชาย คำกล่าวของหานซานทำให้เกิดคลื่นเสียงดังขึ้น หลัวซงจ้องมองดูขณะที่เขากล่าวด้วยน้ำเสียงดีใจ มันจบแล้วละสำหรับเด็กคนนั้น จากจุดนี้เป็นต้นไป เขาจะได้กลายเป็นตัวตลกในนิกายชางซวนของเรา บุคคลหลายคนที่อิจฉาโจหยวนก็พยักหน้าเห็นด้วยเซินหวานจินและอัจฉริยะชางหมังที่เหลือสีหน้าดูไม่ค่อยดีนัก สีหน้าของพวกเขาทั้งตึงเครียดและกังวล เมื่อถึงยอดเขา ลู่เฟิงและลูกศิษย์ชั้นนำจำนวนมากได้แต่เฝ้าดูด้วยสายตาที่ไม่แยแส ความรู้สึกที่เหนือกว่าในการแสดงออกพวกเขาก็ไม่อาจปกปิดได้ กูหงอี้รู้สึกสงสารเมื่อนางเหลือบมองโจหยวน หลังจากวันนี้เขาจะกลายเป็นศิษย์ชั้นหนึ่งที่มีอายุสั้นที่สุดในประวัติศาสตร์ของนิกายชางซวน ในอากาศการแสดงออกของเฉินหยวนยังคงไม่เปลี่ยนแปลงขณะที่เขากล่าวยังไม่ใส่ใจ ในการท้าทายระหว่างศิษย์ทั้งสองฝ่ายจะต้องเต็มใจ ตราบใดที่โจหยวนตกลง เจ้าก็จะสามารถดำเนินการต่อได้ จากนั้นเขาก็หันไปทางโจหยวนและกล่าวว่า เจ้าจะยอมรับคำท้าของหานซานหรือไม่ หากเจ้าแพ้ สถานะศิษย์ชั้นหนึ่งของเจ้าก็จะถูกถอดถอน ทุกสายตาจ้องมองไปทางโจหยวน สีหน้าของเขาไม่มีความกลัวหรือความกังวลใดๆ ขณะที่เขากล่าวอย่างใจเย็น นั่นหมายความว่าข้าปฏิเสธได้ใช่หรือไม่ คำกล่าวนี้ทำให้เกิดเสียงไม่พอใจขึ้นในทันที สายตาที่จ้องมองมาที่เขาแสดงความดูถูกดูแคลน กูฮงอี้ส่ายหัว ความสงสารในก่อนหน้านี้หายไปในอากาศทันที คนเราอาจจะอ่อนแอ แต่หากนิสัยอ่อนแอและยอมจำนนด้วย ก็ไม่สมควรได้รับความสงสารด้วยซ้ำ เฉินหยวนหัวเราะเบาๆ นั่นหมายความว่าเจ้าจะปฏิเสธใช่หรือไม่ หากโจหยวนปฏิเสธจริง ชื่อเสียงของเขาก็คงตกต่ำยิ่งกว่าเหวลึก โจหยวนยิ้ม อาจารย์เฉินเข้าใจผิดแล้ว ข้าแค่อยากรู้ว่าข้ามีสิทธิ์ปฏิเสธหรือเปล่า เฉินหยวนขมวดคิ้ว ไม่สามารถเข้าใจเป้าหมายของโจหยวนได้ โจหยวนไม่สนใจคำกล่าวในก่อนหน้านี้ แต่หันไปมองหานซานแทนและกล่าวว่า เจ้าได้ยินแล้วนี่ ข้ามีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธ ข้าสามารถให้โอกาสเจ้าได้ท้าทายข้าได้ แต่เจ้าจะต้องจ่ายหยกหยวนสามสิบชิ้นให้ข้าก่อน ทั้งภูเขาตามเงียบงัน จ้องมองโจหยวนด้วยสายตาตะลึงงัน ไม่มีใครคาดคิดว่าเขาจะเสนอเงื่อนไขเช่นนี้ การกระทำเช่นนี้จะทำให้ใครก็ตามตั้งตัวไม่ติด ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆในตัวโจหยวน หากเขาแพ้ เขาจะสูญเสียสถานะศิษย์ชั้นหนึ่งไป แต่หากหานซานแพ้ หานซานก็จะไม่ได้สูญเสียอะไรเลย เห็นได้ชัดว่านี่มันไม่ยุติธรรม ดังนั้นเขาจึงต้องบอกทุกคนว่าการจะท้าทายเขา แน่นอนว่าเจ้าจะต้องจ่ายราคาความท้าทายซะก่อน ไม่เช่นนั้น ใครๆก็คงท้าทายเขาเมื่อพวกเขาไม่มีอะไรจะทำ พวกเขาคิดว่ามันง่ายเกินไปหรือเปล่า ใบหน้าหานซานเปลี่ยนเป็นสีดำขณะที่เขากล่าวผ่าไรฟัน ยกหยวนสามสิบชิ้นเหรอ เจ้าคงบ้าไปแล้ว เจ้ากลัวจะแพ้หรือไง โจหยวนยิ้มกว้าง ศิษย์ชั้นหนึ่งกับหยกหยวนสามสิบชิ้น เจ้าก็น่าจะรู้ว่าอะไรมีค่ามากกว่ากัน ใช่ไหมล่ะ มุมปากของหานซานกระตุก ในที่สุดแววตาดุร้ายและเด็ดเดี่ยวก็ฉายแวบผ่านในดวงตาของเขา ฮึ ก็ได้ข้าตกลงหานซานจ้องมองโจหยวนอย่างดุร้ายเขาตัดสินใจแล้วว่าจะไม่แสดงความเมตตาใดๆทั้งสิ้นเป็นที่ชัดเจนว่าหานซานไม่เชื่อว่าโจหยวนซึ่งเป็นผู้ที่มีพลังครึ่งก้าวเข้าสู่สภาวะเบิกเนตรจะมีโอกาสได้รับชัยชนะเมื่อเห็นว่าหานซานตกลงท่าทีโจหยวนก็เปลี่ยนเป็นเย็นชาเขายืนขึ้นดวงตาเขามีประกายเยือกเย็นขณะที่เขามองไปที่หานซานทุกคนรู้สึกถึงรัศมีอันน่าประหลาดใจแผ่กระจายออกมาจากร่างกายของเขาอย่างช้าๆเข้ามาได้เลยเสียงเย็นชาดังออกมาจากปากของเขาเมื่อโจหยวนยืนขึ้นบนแท่นฝึกทุกคนรู้สึกถึงบางอย่างที่แตกต่างกันเกี่ยวกับรัศมีของเขาศิษย์ที่เฉียบแหลมหลายคนหรี่ตาลงด้วยความประหลาดใจ พวกเขาบอกได้ว่าโจหยวนเคยผ่านการต่อสู้จากความเป็นความตายมาหลายพันครั้งจากรัศมีแบบนี้จะปรากฏก็ต่อเมื่อได้ผ่านการต่อสู้การเป็นความตายเท่านั้นน่าเสียดายเหลือเกินที่เขายังเป็นเพียงแค่ครึ่งก้าวเข้าสู่สภาวะเบิกเนตรบุคคลหลายคนส่ายหัวในใจ คลืดสายตาหานซานจ้องมองไปที่โจหยวนความชั่วร้ายเริ่มปรากฏจากมุมปากขณะที่พลังหยวนที่แข็งแกร่งปะทุออกมาจากร่างกายของเขาอย่างรวดเร็วราวกับภูเขาไฟพลังหยวนพลุ่งพล่านก่อให้เกิดลมและเมฆพลังของสภาวะเบิกเนตรชั้นสองปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนการแสดงออกของศิษย์ชั้นสามจำนวนมากเปลี่ยนไปเมื่อพวกเขารู้สึกถึงแรงกดดันพลังหยวนที่มากเกินไปบนแท่นฝึกแห่งหนึ่งใกล้ยอดเขาศิษย์ชั้นหนึ่งคนหนึ่งหันไปหาเขาและถามลู่เฟิงว่า ลู่เฟิงเจ้าคิดว่าใครจะชนะกันลู่เฟิงมีสีหน้าไม่สนใจเปลือกตาทั้งสองข้างของเขาปิดลงเล็กน้อยแสดงให้เห็นว่าเขาไม่สนใจที่จะดูการต่อสู้แบบนี้เลยเขาตอบอย่างไม่ใส่ใจ แม้ว่าหานซานจะเป็นเพียงคนธรรมดาในกลุ่มคนรุ่นใหม่จากทวีปเซิ่งโจว แต่สำหรับเขาแล้วการรับมือกับคนที่ครึ่งก้าวเข้าสู่สภาวะเบิกเนตรก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร ไม่มีอะไรน่าดูในศึกนี้ศิษย์ชั้นหนึ่งรู้สึกขบขันนี่หมายความว่าโจหยวนวางแผนจะรีดไถหยกหยวนสามสิบชิ้นเป็นค่าตอบแทนหรือไงลู่เฟิงพูดอย่างไม่ใส่ใจว่า ข้าไม่สนใจเรื่องไม่สำคัญแบบนั้นหรอกจากสิ่งที่เขาเห็นทั้งหานซานและโจหยวนไม่คู่ควรกับความสนใจของเขาสำหรับเขาแล้วมันเป็นเพียงการทะเลาะกันของเด็กๆห่างออกไปเล็กน้อยกูหงอี้วางมือบนคางของนางตอนนี้นางเริ่มสนใจเล็กน้อยหลังจากเห็นการเปลี่ยนแปลงในรัศมีของโจหยวนครืดภายใต้สายตาที่เฝ้าจับจ้องนับไม่ถ้วนพลังหยวนที่อยู่โดยรอบหานซานก็คำรามออกมาเสี้ยววินาทีต่อมาเท้าของเขากระแทกพื้นจนแตกร่างของเขาเปลี่ยนเป็นภาพเบลอมุ่งตรงไปที่โจหยวน พลังหยวนหมุนวนรอบตัวเขาอย่างรวดเร็วเหมือนดั่งพายุแม้กระทั่งอากาศก็ยังถูกพัดออกไปจากเท้าของเขา แค่ลมเนี่ยก็ทำให้คนทั่วไปล้มลงได้แล้วความชั่วร้ายฉายชัดในดวงตาของหานซานในขณะที่นิ้วทั้งห้าของเขากำแน่นเป็นกำปั้นพลังหยวนต้นกำเนิดในร่างกายของเขาพลุ่งพล่านออกมารัศมีอันดุร้ายของเขาทำให้แม้แต่การแสดงออกของศิษย์ระดับหนึ่งและระดับสองบางคนก็เปลี่ยนไป หานซานไม่ได้ปิดบังสิ่งนี้เอาไว้เลยโจหยวนยืนอยู่บนแท่นฝึกของเขาและเฝ้าดูร่างหนึ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วในดวงตาคลื่นกระแทกพลังหยวนที่รุนแรงเริ่มพุ่งเข้ามาหาเขาเหมือนใบมีดอันคมกริบ สภาวะเบิกเนตรชั้นสองเหรอ การแสดงออกบนใบหน้าเยาว์วัยของโจหยวนยังคงไม่เปลี่ยนแปลง เขาหัวเราะเบาๆขณะที่เขาพึมพำ ย้อนกลับไปในกำแพงเมืองต้าโจ ข้าต้องใช้ไพ่เด็ดทุกใบเพื่อฆ่าคนที่อยู่ในสภาวะเบิกเนตรชั้นที่สองที่นั่น แต่ในตอนนี้ ความเยือกเย็นปรากฏอยู่ในดวงตาของเขา นิ้วของโจหยวนกำแน่นในทันที ขณะที่พลังหยวนต้นกำเนิดสีทอง ในที่กักเก็บพลังหยวนของเขาปะทุขึ้นด้วยเสียงดังกึกก้อง เกล็ดยื่นออกมาจากกำปั้นของเขา ปกคลุมแขนของเขาจนเกือบหมด เกล็ดเหล่านี้ไม่ใช่เกล็ดสีทองเหมือนในอดีตอีกต่อไป ตอนนี้มันได้กลายเป็นเกล็ดสีทองอมม่วงแทน เกล็ดงูใหญ่ครอบคลุมระดับสาม เกล็ดสีทองม่วง หลังจากได้รับเลือดศักดิ์สิทธิ์ เกล็ดงูใหญ่ครอบคลุมก็บรรลุถึงความสมบูรณ์แบบ สีของมันในตอนนี้เป็นสีทองม่วง พลังอันบ้าคลั่งที่ทำให้โจหยวนตกใจปั่นป่วนอยู่ภายในร่างกายของเขา พลังที่เพิ่มขึ้นจากเกล็ดทองคำม่วงเหล่านี้ไปไกลเกินกว่าระดับทองคำดำแล้ว ฮึม ทุกคนเฝ้าดูขณะที่พลังหยวนสีทองพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าจากหัวของโจหยวน ดูเหมือนมีรูปร่างเหมือนงูใหญ่สีทองขนาดยักษ์ หากสังเกตดีๆ จะพบก้อนเนื้อสองก้อนที่หัวงูใหญ่ และกรงเล็บบริเวณใกล้ท้องมัน งูใหญ่สีทองส่งเสียงขู่ฟ่อ ซึ่งฟังดูคล้ายกับเสียงคำรามของมังกรเล็กน้อย งูใหญ่ห่อหุ้มร่างกายโจหยวน เขาเคลื่อนไหวอย่างกระทันหัน ก้าวไปข้างหน้าภายใต้สายตาจับจ้องนับไม่ถ้วน ปัง อากาศระเบิด เสียงระเบิดเกิดขึ้น ฝุ่นก็กระจายอยู่ด้านหลังโจหยวนให้ทันที ร่างของเขาหายไปในทันที เท้าของเขาแตะพื้น แทบจะทันทีหลังจากนั้น รูม่านตาของทุกคนก็หดตัวลงเมื่อพวกเขาเห็นร่างโจหยวนปรากฏขึ้นกลางอากาศครึ่งทางลงจากภูเขาแล้ว ตอนนี้เขาอยู่ห่างจากหานซานเพียงแค่ไม่กี่ฟุตเท่านั้น เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ เสียงร้องด้วยความตื่นตะลึงดังขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนต่างผงะถอยหลังเล็กน้อยเมื่อเห็นความเร็วที่เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันของโจหยวน เจ้าเป็นแค่ครึ่งก้าวเข้าสู่สภาวะเบิกเนตรเท่านั้น หยุดแสดงละครได้แล้ว หานซานตะโกนออกมาด้วยท่าทีบิดเบี้ยว ขณะที่พลังหยวนต้นกำเนิดในร่างกายของเขาหมุนเวียน เสือคำราม ผนึกพิชิตภูเขา หมัดหนึ่งถูกปล่อยออกไป พลังหยวนอันแข็งแกร่งแผ่กระจายเป็นเงาของเสือโคร่งตัวใหญ่ เสียงคำรามอันดังสนั่นของเสือโคร่งตามมา สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้ที่ได้ยิน เสือยักษ์คำรามสะท้อนอยู่ในดวงตาโจหยวน ขณะที่เขาพ่นลมหายใจออกมาเบาๆด้วยความคิด พลังงูใหญ่ครอบคลุมลงมากรงเล็บที่หน้าท้องของมันยื่นออกมาและซ้อนทับกับหมัดเกล็ดของโจหยวน ในขณะนั้นพื้นที่โดยรอบเขาสั่นไหว ใบหน้าโจหยวนยังคงนิ่งเฉยขณะที่หมัดหนึ่งถูกยิงไปข้างหน้า ภายใต้ความสนใจของสายตาจำนวนนับไม่ถ้วน หมัดนั้นได้ปะทะกับหมัดอันดุร้ายของหานซานอย่างแรง มันเป็นเพียงหมัดธรรมดาแต่มีพลัง พลังงูใหญ่ครอบคลุมและพลังเกล็ดทองคำม่วงร่วมอยู่ด้วย ตูม คลื่นกระแทกที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าพุ่งออกไปอย่างรุนแรง ในอากาศดวงตาเฉินหยวนกระตุกขึ้นอย่างกระทันหัน ขณะที่เขากำลังสังเกตการปะทะกัน ทุกสายตาจ้องมองไปที่ภูเขาด้วยสายตาตกตะลึง ขณะที่เขามองไปที่จุดศูนย์กลางของการปะทะ ซึ่งหมัดของโจหยวนสามารถเจาะทะลุผ่านเข้าไปได้อย่างง่ายดาย ปัง เสือโคร่งยักษ์คำรามถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆในทันที พลังอันบ้าคลั่งระเบิดออก ความไม่เชื่อฉายชัดในดวงตาของหานซาน เขาสัมผัสได้ถึงพลังที่ไหลทะลักเข้ามาอย่างไม่อาจหยุดยั้งทำลายพลังทั้งหมดของเขาอย่างโหดร้าย พลังสภาวะเบิกเนตรชั้นสองของเขาไม่สามารถต้านทานได้เลยแม้แต่น้อย เขาร้องออกมาด้วยความสยองขวัญ เป็นไปได้ยังไง ตูม อากาศถูกพัดหายไปอย่างรุนแรง เมื่อหมัดที่เต็มไปด้วยเกล็ดสีทองม่วงเจาะทะลุการป้องกันของหานซานอย่างสง่างาม และซัดไปที่หน้าอกของเขา ตึม เสียงอูอี้ดังขึ้นเมื่อหน้าอกของหานซานดูเหมือนจะยุบลง ร่างกายของเขาถูกเหวี่ยงออกไปในทันที ตกลงไปเหมือนลูกปืนใหญ่ตกลงมาจากท้องฟ้า ภูเขาทั้งลูกนั้นเงียบลง สายตาที่ตกตะลึงจ้องมองไปบนท้องฟ้า ซึ่งโจหยวนยังคงอยู่ในท่าทางที่ต่อย แววตาโจหยวนยังคงเหมือนเดิมขณะที่เขามองไปในเชิงเขาที่หานซานได้ตกลงไป จากนั้นจึงพูดประโยคในก่อนหน้านี้ให้จบในที่สุด ในตอนนี้ หมัดเดียวก็เพียงพอแล้ว บนภูเขาหยวนเงียบสงบในตอนนี้ ดวงตาลู่เฟิงที่ปิดลงเล็กน้อยสั่นไหวขณะที่ลืมตาขึ้นในที่สุด ความประหลาดใจก็ปรากฏบนใบหน้างดงามของกูหงอี้ คนอื่นๆเบิกตากว้าง ไม่มีใครคาดคิดว่าหานซานที่อยู่ในระดับพลังสภาวะเบิกเนตรชั้นสองจะไม่สามารถต้านทานหมัดเดียวของโจหยวนได้ พวกเขาเชื่อกันแต่เดิมว่ามันจะเป็นการต่อสู้ที่น่าสังเวช แต่กลับเหมือนกับว่าการต่อสู้ได้จบลงก่อนที่มันจะได้เริ่มต้นเสียอีก เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่หนึ่งร้อยหกเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห โจหยวนโชว์เทพไปหนึ่งที เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดที่ถัดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ